ถ้าพูดถึง Ionia คำคำหนึ่งที่น่าจะอธิบายภาพรวมของดินแดนแห่งนี้ได้ดีที่สุด ก็คงจะเป็นคำว่า สมดุล เนื่องจากว่านี่เป็นหลักที่ชาว Ionia ทุกคนยึดถือในการใช้ชีวิต เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในแทบจะทุกอณูของ Ionia เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต ความเชื่อ ไปจนถึงลักษณะนิสัย ยกตัวอย่างเช่น ความหลากหลายของเผ่าพันธุ์ อย่างเหล่าวัสยาที่มีรูปลักษณ์แตกต่างกัน ทั้งคล้ายสัตว์บ้าง เป็นคนบ้าง แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและสงบสุข หรือจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่อาศัยต่างๆ ถ้าหากว่าสังเกตจะเห็นได้ครับว่าถ้า Ionia นั้นไม่มีการตัดไม้มาสร้างบ้านเลย แต่ต้นไม้จะปรับเปลี่ยนรูปร่างให้เหมาะสมต่อการอยู่อาศัย และยังคงเติบโตต่อไปเป็นปกติ เป็นต้น จนกระทั่งวันที่น็อกซัสได้เข้าลุกราน เกิดเป็นสงครามที่ทำให้สมดุลต่างๆของที่นี่เริ่มพังทลายลง เริ่มจากการที่หมู่บ้านเล็กๆต้องถูกทำลาย ผู้อาศัยต้องหนีจากถิ่นฐานหนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ทรัพยากรที่ต้องใช้ก็มากขึ้น ในที่สุดชาว Ionia ก็ต้องเริ่มทำลายธรรมชาติด้วยมือตัวเองเพื่อความอยู่รอด นี่ยังไม่รวมกับที่ถูกทำลายจากเหล่าน็อกซัสด้วยซ้ำไป และเมื่อเกิดรอยร้าวเล็กๆขึ้น ก็จะนำไปสู่รอยร้าวที่ใหญ่ๆขึ้นอีก จนกระทบกระเทือนไปทั้ง Ionia ในที่สุด ซึ่งแน่นอนเมื่อมีคนคุกคาม ก็ต้องมีการตอบโต้ ชาว Ionia เกิดการปะทะกับศัตรูชาวนอกซัสอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งรวมกันเป็นกองกำลังต่อต้าน เพื่อที่จะต่อสู้กับ สุดท้าย Ionia ก็ได้รับชัยชนะ และทวงคืนดินแดนของตัวเองกลับมาได้ สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้ครับ ก็คือเรื่องที่ว่าสิ่งที่ผู้คนทำเมื่อพบเจอกับความเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าสำหรับผู้คนชายขอบที่ต้องชนกับปัญหาก่อน ก็อาจจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำทุกอย่างเพื่ออยู่รอด ซึ่งมันก็อาจจะพออนุโลมได้หรือว่าทำความเข้าใจได้บ้าง แต่อย่างคนที่มีอำนาจมากกว่า ในที่นี้ก็อาจจะเป็นฝ่ายอย่างภาคีคินโค พวกเขาเหมือนมีทางเลือกเยอะกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นแกนนำเข้าต่อสู้กับทหารน็อกซัส หรือช่วยชาว Ionia ที่พบเจอกับปัญหา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลย และใช้โอกาสนี้กอบโกยกำไร กักตุนสินค้า ร่วมมือกับนายทุนไม่ให้นำเข้าวัคซีน หรืออื่นอีกมากมาย โดยในกรณีของ Ionia นี้ หลายๆคนก็คงจะรู้แหละครับว่าภาคีคินโคเลือกจะนิ่งเฉย ทั้งที่พวกเขาสามารถช่วยคนอื่นได้มากมาย โดยมีเหตุผลว่าไม่ควรเข้าไปยุ่ง เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่ควรจะทำแต่การเฝ้ามองเท่านั้น โดยเราที่เป็นผู้อ่านเนี่ยก็คงมีความคิดอยู่ว่า อีหยังวะ แบบเดียวกับที่เราอ่านการข่าวการเมืองทุกครั้งนะครับ เพราะในกรณีนี้ถ้าหากปล่อยสถานการณ์ผ่านไปเรื่อยๆ เราก็ไม่เห็นว่าภาคีคินโคจะได้ประโยชน์อะไร เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยหากจัดการคนอื่นได้หมด น็อกซัสก็คงไม่พ้นต้องเข้ามาโจมตีภาคีคินโคอยู่ดีถูกไหม เว้นแต่ว่าพวกเขาจะเป็นพวกเดียวกันตั้งแต่แรกนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยครับมันมีเหตุผลลึกๆอยู่ แต่ว่าไม่เอาในคลิปนี้เนาะ เพราะว่ามันจะอยู่ในส่วนของ comic set คนที่อยากไปอ่านก็อ่านได้ แต่ว่าถ้าหากผมจะเล่าเนี่ยมันจะยาวเกินไป ในทางตรงกันข้าม อีกหนึ่งผู้มีอำนาจครับ นั่นคือฝ่ายของคาม่า ซึ่งมันค่อนข้างพูดยากนะว่าเขาเป็นอะไร อธิบายคร่าวๆเนี่ยมันเป็นเหมือนผู้นำศาสนา คนหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดกับในโลกของเราก็อาจจะเป็นตำแหน่งอย่างคานธี มหาตมะคานธีคงเคยได้ยินกันบ้างเนาะ ซึ่งก็จะเป็นผู้นำศาสนาโดยไกลๆ ในความเชื่อของตัวของคาม่าเนี่ย จะเชื่อว่า ผู้นำแต่ละรุ่นจะกลับมาเกิดใหม่เรื่อยๆ เอาจริงๆก็เรียกว่าเป็นคาม่าแต่ละรุ่นดีกว่า เพราะว่าเป็นเหมือนตำแหน่งเป็นเหมือนคนที่เป็นผู้นำ โดยพวกเขาก็จะออกไปตามหาคนที่จะกลับมาเกิดใหม่ ตั้งแต่เด็กเลยแหละครับ ซึ่งเด็กพวกนี้เนี่ยนอกจากจะมีลักษณะนิสัยมีบุคลิกเป็นของตัวเองแล้ว พอเวลาผ่านไปผ่านไปก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่พวกเขารู้สึกถึงตัวตนอื่น ก็คือตัวตนของคาม่ารุ่นก่อนๆนั่นเองครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันจะได้ไม่สับสนจนเกินไป แต่เอาเป็นว่าเราก็จะได้รู้กันนะว่าคาม่าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างมีอิทธิพลแล้วก็มีอำนาจในระดับหนึ่งเลยแหละ อย่างน้อยๆก็สำหรับคนที่เชื่อในตัวเขา ซึ่งในเหตุการณ์เนี้ยการลุกรานของน็อกซัสนี้ จริงๆแล้วเนี่ยความเห็นของคาม่ารุ่นก่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามของเธอเนี่ยครับ ต่างก็ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจที่จะเข้ายุ่งเกี่ยวครับ เพียงแต่ว่าตัวคาม่ารุ่นปัจจุบันเนี่ยที่เรารู้จักกัน กลับตัดสินใจที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปต่อสู้กับชาวน็อกซัส โดยมันก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่แตกต่างไปจากความเป็นปัจเจกของตัวความสมดุลที่พวกเขาเคยคิดในแต่ก่อน เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของคนรุ่นใหม่อะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าไอสิ่งที่ทำเนี่ยถ้าเป็นเรามองคงจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการเริ่มการเปลี่ยนแปลงการช่วยเหลือผู้คนการเข้าต่อสู้กับศัตรู แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับก็ยังมีคนที่คิดจะตำหนิและก็ต่อว่าการกระทำดังกล่าวของคาม่าอยู่ดี ว่านั่นเป็นการทำลายสมดุลของ Ionia เป็นการทำลายขนบธรรมเนียมที่มีมาอย่างยาวนานอยู่ดีนั่นเอง เหมือนกันไหมครับคุ้นๆหรือเปล่าครับเรื่องแบบนี้ เหมือนกับในโลกของความเป็นจริงของเรา ที่บางผู้บางคนเรียกร้องคนนู้นคนนี้เฮ้ยออกมาทำนู่นทำนี่ออกมา take action ออกมาเป็นแกนนำทีครับ แล้วอย่างคาม่าล่ะครับ พอเลือกจะออกมาเป็นคนริเริ่มการเปลี่ยนแปลง เริ่มออกมา take action เป็นคนกระทำอะไรบางอย่าง สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นต้องโดนด่าอยู่ดี และต่อจากนี้เนี่ยใครจะมารับผิดชอบล่ะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคาม่าเป็นยังไง จากตัวอย่างทั้งสองข้อเนาะ ภาคีคินโคที่เลือกจะนิ่งเฉย และคาม่าที่เลือกจะลงมือและทำการเปลี่ยนแปลง จะเห็นได้ว่าทั้งสองกรณีต่างก็เป็นตัวแทนที่มีอำนาจเหมือนกัน แต่มีทางเลือกคนละแบบ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเลือกฝั่งไหน ผู้คนก็จะออกมาด่าว่าและตำหนิทั้งสองฝั่งอยู่ดีครับ การเปลี่ยนแปลงและสิ่งใหม่ มักจะก่อให้เกิดความขัดแย้งอยู่เสมอนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์แหละเนาะที่จะหวาดกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้จัก เป็นเหมือนกลไกสำหรับการอยู่รอด การอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่ที่คุ้นเคย ย่อมมีความแน่นอนกว่า มีความปลอดภัยกว่า แต่ขณะเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านำไปสู่ความก้าวหน้าเช่นกัน ก็เหมือนกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมาก แน่นอนว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย มีทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ดี และการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดี เทคโนโลยีที่ส่งผลเสียต่อเราก็มีมากมายนับไม่ถ้วนเช่นกันครับ พอๆกับจำนวนที่มันเป็นประโยชน์นั่นแหละ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ก็คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างหาก ในกรณีของ Ionia นี้ เราก็ได้รู้ผลลัพธ์กันแล้วเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผู้คนลุกขึ้นต่อต้านน็อกซัสนั้นนำมาสู่ชัยชนะ แม้ว่าจะมีราคาที่ต้องจ่าย มีความเสียหายที่ต้องแลกมา แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผลลัพธ์มันก็ดีกว่าการที่พ่ายแพ้ต่อน็อกซัสและถูกยึดครองอย่างแน่นอน เพราะว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ถ้าหากน็อกซัสยึดครองได้เนี่ยผลลัพธ์ของมันก็คงจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ เอาจริงๆแล้วน่าจะแย่กว่าเยอะด้วยซ้ำไป ดังนั้นแล้วครับ สิ่งที่คนจะสนใจเนี่ยจึงไม่ได้มีเพียงแค่ว่าพวกเขาสูญเสียอะไรจากมัน แต่ยังรวมด้วยว่าพวกเขาได้อะไรมา สิ่งที่ได้มาก็คือประสบการณ์ที่ว่า Ionia เนี่ยอาจจะถูกใครอื่นจู่โจมอีกก็ได้ในอนาคต เพียงแต่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจยังไงกับประสบการณ์ครั้งนี้นั้น ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรอชม บางส่วนก็ต้องการรวม Ionia เป็นหนึ่งเดียว เพื่อป้องกันการโจมตีในอนาคต บางส่วนต้องการให้กลับไปสู่สภาวะก่อนเกิดสงคราม ขณะที่บางส่วนก็ต้องการแก้แค้น เพียงแต่ว่าคำตอบไหนมันถูกหรือผิดก็คงยากที่จะบอกได้ ที่เรารู้แน่ๆก็คือ Ionia คงไม่อาจกลับไปเป็นแบบเดิมได้อีกแน่นอน ไม่เพียงแค่นั้น นี่ยังเป็นกรณีศึกษาในอีกมุมหนึ่งได้เช่นกันครับ ว่าการตัดสินผู้อื่นโดยไม่คิดให้ถี่ถ้วนนั้นนำไปสู่อะไร หลายๆครั้งเนาะถ้าคนคนหนึ่งคิดจะทำสิ่งที่ดี คิดจะทำอะไรบางอย่าง แต่กลายเป็นว่าเขาคนนั้นต้องถูกตำหนิตีเตียน ถูกกล่าวโทษ เพียงเพราะสิ่งที่เขาทำนี้มันแตกต่างจากคนอื่นๆ สิ่งนี้อาจจะทำให้ในอนาคต พวกเขาเหล่านี้เลือกจะหลีกเลี่ยงทำสิ่งนั้น แล้วก็ไม่ทำและสิ่งดีๆ นิ่งเฉยแทนดีกว่า จะได้ปลอดภัย ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาต่อว่า ใครมาตำหนิ แต่ว่าใครจะซวยจากการที่เขาไม่ทำเนี่ยก็เรื่องของเขา ไม่เห็นต้องสนใจเลย และเหตุการณ์ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นอยู่เป็นปกติครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ การลุกขึ้นให้คนอื่นนั่งบนรถโดยสาร แล้วก็ถูกปฏิเสธเนี่ยครับ มันเป็นความรู้สึกที่โคตรจะแย่ไปเลยเนาะ และเราก็อาจจะไม่อยากลุกขึ้นให้ใครอีกอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ คือประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์โดยตรงตัวผมเองยังรู้สึกอย่างนั้นเลย นี่ขนาดว่าแค่เป็นเรื่องเล็กๆที่เราไม่ได้เสียอะไรนอกจากความรู้สึกหรือว่าเสียหน้าละ เรายังแทบจะไม่อยากลุกให้ใครอีกเลยในอนาคตอะเนาะ แล้วถ้าหากว่านี่เป็นเรื่องราวใหญ่โตที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับ เรื่องราวมันคงจะหนักเข้าไปใหญ่อีกใช่ไหมล่ะครับ ถ้าคนเราไม่คิดจะทำดีอีกเลยและอยู่เฉยๆเพราะว่าความปลอดภัย ถ้างั้นแล้วโลกเราในอนาคตจะเป็นยังไงล่ะ โดยเหตุผลของการกระทำพวกนี้นะครับ ก็มักจะเกิดขึ้นจากการตัดสินผู้อื่น และการกล่าวโทษไปก่อน จากคนบางคนที่แค่นึกสนุก แค่อยากจะกวนอยากจะปั่น หรือว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แต่ว่านั่นกลับก่อให้เกิดผลเสียกับผู้คนที่เป็นเป้าหมายได้อย่างมาก จนสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะทำลายทั้งชีวิตได้เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วการมีสติและคิดสิ่งต่างๆให้ถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใครใครไปก่อนเนี่ยครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก แต่เอาจริงๆเนาะ ผู้คนที่ไม่ได้มีอำนาจอย่างเราๆเนี่ยครับ คนธรรมดา คนที่ไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีฐานะ ก็คงทำอะไรไม่ได้มากสำหรับเรื่องใหญ่ๆนะเนาะ เนื่องเพราะว่าในปัจจุบันชีวิตของคนจำนวนมาก หรือคนส่วนใหญ่ ดันมักต้องไปขึ้นอยู่กับคนจำนวนหยิบมือ ที่เราก็ไม่ได้เลือกขึ้นมาซะอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่เลือกไปไหน น่าสงสัยอยู่เหมือนกัน ถ้าว่าคนจำนวนหยิบมือที่ว่าเนี่ยเป็นแบบคาม่าก็ดีไป แต่ทำไมล่ะครับ เราคงจะหวังให้อยู่ดีๆ คนธรรมดาจะระเบิดพลังขึ้นมาเก่งเทพแบบอิลิเลีย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ เพราะในเรื่องของความเป็นจริงมันไม่ได้ทำงานอย่างนั้น แต่ถึงอย่างนั้นเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย เริ่มจากเรื่องเล็กๆแล้วกัน อย่างการที่ว่าเราจะไม่ตัดสินคนอื่นจากการเห็น เริ่มจากหัวข้อข่าวบนโซเชียลทั้งหลายเลยก็ได้ แน่นอนแหละครับว่าเรื่องราวพวกนี้มันมักจะถูกประโคมและแบบบางทีก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง และเราเองก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดสามารถหาความจริงทุกอย่าง แต่ว่าอย่างน้อยๆเนาะ เพียงแค่เราหยุดคิดก่อนเนาะว่าถ้าสิ่งที่ถูกประโคมมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงขึ้นมาหรอครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะส่งผลเสียต่อใครบ้าง ฉุกคิดขึ้นมาสักนิดที่เราจะไม่กล่าวโทษ ไม่โถมไปทุบทัวร์มั่วๆซั่วๆโดยที่ว่าไม่รู้ความจริงเลยเนี่ย เพียงแค่นี้เองก็สามารถช่วยคนอื่นได้มากแล้ว ที่สำคัญก็คือมันจะช่วยเราเองเนี่ยแหละครับ จากหมายศาลนะ และถ้าหากว่าทุกคนรู้จักยั้งคิดได้เนี่ย ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นครับ ที่จะเข้าสู่การคิดที่ถี่ถ้วนขึ้นมาตามลำดับ และหากคนส่วนใหญ่คิดได้อย่างถี่ถ้วนจริงๆแล้วก็ ในภายหลังในอนาคตพลังของมวลชน ก็สามารถทำได้ในสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับที่ชาว Ionia กลุ่มเล็กๆจำนวนมากร่วมมือกัน แล้วก็ชนะน็อกซัสได้ในที่สุด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาจริงจังเกินไปหรือเปล่า หรือว่าผมจะโดนอะไรหลังจากนี้หรือเปล่า ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเพื่อหาพวกนี้ต่อไปก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก และถ้าแชร์ก็จะเป็นพระคุณสุดๆเลยครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้ แล้วหวังว่าผมจะไม่โดนอะไร จนหายไปซะก่อน แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า